พอมี เอ ไอ ช่วยอย่างเงี้ยเราก็เริ่มขี้เกียจไง <laughs> ถ้าก่อนหน้านี้ฉันรู้จักเรื่องการลงทุนมาป่านนี้ฉันมีอิสรภาพทางการเงินนอนสบายเชิบเชิบไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้นะคะจ๋าก็เป็น Community Manager นะคะ
ขอชื่อไทยได้ไหม
ประมาณว่าผู้จัดการสังคมเหรอคะ <laughs> Community Manager หลายครั้งก็เขียนโพสต์เองนะคะเป็นโพสต์ที่ให้ความรู้นักลงทุนค่ะแล้วก็ ลืมแล้วเนี่ยตัวเองทำอะไรบ้าง อันนี้เริ่มแล้วเหรอ
ใช่ครับเริ่มแล้วครับ
ค่ะก็จ๋านะคะแอดมินกลุ่ม Jitta Wealth Official ค่ะชื่อจริงก็ทิพย์ปัญญาทิพย์จันทานะคะส่วนคนนี้วิลิศมาหลาค่ะ ก็ที่มาของเขา <laughs> ชื่อวิลิศมาหลาก็มาจากคนนี้นะคะจ๋าเนี่ยเป็นคนตรังค่ะมีปริญญาตรีสองใบนะคะใบแรกเรียนจบ นิเทศศาสตร์มกรุงเทพใบที่สองเรียนนิติศาสตร์จุฬาค่ะก่อนหน้าที่จะมาทำงานกับ Jitta Wealth นะคะจ๋าก็เป็น content writer เขียนบทความเกี่ยวกับการเงินการลงทุนค่ะ ค่ะก็ตอนนี้นะคะจ๋าก็เป็น Community Manager นะคะหน้าที่หลักๆก็คืออดูแลตอบคำถามในกลุ่ม แล้วก็ทุกๆช่องทางโซเชียลของ Jitta Wealth ค่ะ
ขอชื่อไทยได้ไหม
ประมาณว่า ผู้จัดการสังคมเหรอคะ <laughs> Community Manager
แอดมินก็ได้เออแอดมินก็ได้
อ๋อโอเคโอเค ค่ะหน้าที่รับผิดชอบของแอดมินนะคะก็จะมี ตอบคำถามค่ะทุกๆช่องทางโซเชียลเลยก็ไม่ว่าจะเป็น หน้าเพจทาง YouTube ทางกลุ่ม ไอ จี พันทิปอะไร ก็ตอบคำถามแล้วก็คอยให้ความรู้ให้กำลังใจในการลงทุน เสริมสร้าง mindset ที่ดีบางทีก็เป็นคนเขียนโพสต์ให้ความรู้กับนักลงทุน จัดกิจกรรมต่างๆนะคะหลายหลายคนคิดว่าแบบจะมีหน้าที่แค่ตอบคำถามอย่างเดียวแต่แล้วแบบเวลาว่างก็แบบนั่งกระดิกเท้าไปเรื่อยๆจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะงานเยอะมากค่ะ Jitta Wealth เนี่ยรู้จักครั้งแรกในช่วงโควิดเลยค่ะก็เป็นช่วงล็อกดาวน์ที่ว่าใครๆก็ไปไหนไม่ได้แล้วทุกคนก็มาเรียนรู้เรื่องการลงทุนนะคะก็จากก็ได้ดูคลิปโค้ชหนุ่มค่ะรายการของ The The Money Coach นะคะแล้วก็เลยได้ดูคลิปที่พี่อ้อไปสัมภาษณ์ออกรายการโค้ชหนุ่มแล้วก็รู้สึกประทับใจมากฟังทั้งสองรอบอะค่ะ ก็ต้องขอบคุณโค้ชหนุ่มนะคะที่สร้างงานสร้างอาชีพให้กับจ๋าค่ะขอบคุณค่ะ <laughs> ส่วนที่มาลงทุนกับ Jitta Wealth ได้เนี่ยก็ ต้องบอกว่าก่อนหน้าที่จะมาเรียนรู้เรื่องการลงทุนตอนช่วงโควิดนะคะจ๋าก็ฝากเงินอยู่ในธนาคารอย่างเดียวมาทั้งชีวิตแล้วพอได้เรียนรู้เรื่องการเงินการลงทุนแล้วก็รู้สึกแบบเฮ้ยไม่ได้แล้วฉันจะปล่อยให้เงินฉันไม่ทำงานอีกต่อไปไม่ได้แล้วฉันต้อง ให้เงินฉันทำงานกับอะไรสักอย่างแล้วล่ะก็ศึกษาเรื่องการลงทุนเยอะมากก็มีหลายที่หลาย ทางที่แบบน่าสนใจ แต่สุดท้ายจ๋าก็ตัดสินใจเลือก Jitta Wealth ค่ะ เพราะรู้สึกว่าตรงจริตแล้วก็ตอบโจทย์กับตัวเองมากที่สุดค่ะ ก็ก่อนที่จะมาเป็นลูกจ้างของจิตตะจ๋าก็เป็นลูกค้ามาก่อนนะคะ เหมือนกับทุกๆคนนี่แหละค่ะนโยบายที่จ๋าเลือกลงทุนเนี่ยก็เป็นจิตตะ Ranking แล้วก็ตอนแรกเป็น Thematic ดี ไอ วาย แล้วก็เปลี่ยนมาเป็น Thematic Optimize ก็เหมือนกับหลายๆคนค่ะ ซึ่งเหตุผลที่จ๋าเลือก Jitta Wealth เนี่ย เป็นที่แรกเลยนะคะ เป็นการลงทุนแรกในชีวิตเลย แล้วก็เริ่มลงทุนในวันเกิดตัวเองด้วย เพื่อแบบว่า <laughs> เอาฤกษ์เอาชัยอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าแบบไม่ได้อีกต่อไปแล้ว ฉันจะไม่รออีกต่อไป เงินฉันจะต้องได้ทำงาน เพราะว่าเนี่ยฉันฝากเงินในธนาคารมาเป็นสิบ สิบปีแล้ว ถ้าก่อนหน้านี้ฉันรู้จักเรื่องการลงทุนมาก่อนหน้านี้ ป่านนี้ฉันมีอิสรภาพทางการเงินนอนสบายเชิบเชิบไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย Jitta Wealth ตอบโจทย์ แล้วก็น่าเชื่อถือโดยที่ชอบมากๆเลย เพราะว่าเหมาะกับมือใหม่อะค่ะ เพราะว่าตอนนั้นจ๋าเองจ๋าก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องการลงทุนมากนัก ก็รู้สึกว่า Jitta Wealth เนี่ยเหมาะสำหรับมือใหม่ตรงที่อ่ะหนึ่งเราก็มี เอ ไอ คอยเลือกหุ้นให้เนาะแบบเพราะว่าอ่ะเราเราอย่างที่บอกเราอยากลงทุนจนแบบไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว แต่เราก็รู้ว่าถ้าเราไปเลือกหุ้นลงทุนด้วยตัวเองเนี่ยโดยที่ความรู้เราไม่มากพอมันเสี่ยงเกินไป แต่เนี้ยเรารู้ว่าเฮ้ยมี เอ ไอ เลือกหุ้นให้ เอ ไอ แบบวิเคราะห์หุ้นทั้งตลาดมาเป็นอย่างดี ก็แน่นอนว่าต้องดีกว่ามือใหม่อย่างเราแน่ๆ แล้วก็ไหนไหนจะมีเรื่องของการ rebalance พอร์ตให้อัตโนมัติ ซึ่งอย่างที่บอกว่าเราอ่ะเป็นมือใหม่ บางทีเราก็อาจจะยังไม่มีวินัยมากพอ ซึ่งตัวนี้เนี่ย Jitta Wealth ก็ตอบโจทย์ที่มาช่วยเหลือเราที่เป็นนักลงทุนมือใหม่อะค่ะ ก็มีลงทุนกับที่อื่นด้วยค่ะ ก็มีลงกองทุนรวม มีซื้อหุ้นเวียดนาม มีซื้อหุ้นอเมริการายตัว ซื้อหุ้นจีนรายตัวนิดๆหน่อยๆค่ะ แต่ก็ต้องบอกว่าพอร์ตของจ๋ามากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่กับจิตตะ แล้วก็ถ้าพูดถึงเรื่องการเพิ่มทุนก็เพิ่มทุนแต่กับ Jitta Wealth อย่างเดียว ก็เรียกว่าทำงานได้เงินเดือนจากจิตตะ แล้วก็เอามาเติมพอร์ตจิตตะ ก็ต้องก็ต้อง เอ ไอ แหละค่ะ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะแบบวิเคราะห์หุ้นได้ทั้งตลาดแบบนั้นเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันก็แบบก็พูดตรงๆว่าพอมี เอ ไอ ช่วยอย่างเงี้ย เราก็เริ่มขี้เกียจไง <laughs> แต่ว่าเราก็ไม่ใช่ว่าเราเรียกอะไรอะปล่อยปละละเลยไม่หาความรู้นะ เราก็ยังต้องมีแบบ mindset การลงทุนที่ดี เข้าใจสถานการณ์ตลาด เข้าใจเทรนด์ของการลงทุนเพื่อที่ว่าเราจะได้เรียกอะไรอะควบคุมสติอารมณ์และอยู่ในตลาดได้อะค่ะ ก็เขาเลื่อนขั้นให้ค่ะจากจากตอนแรกเป็นลูกค้าแล้วก็เลื่อนขั้นมาเป็นลูกจ้างนะคะจากการที่ว่าเป็นก็พูดตรงๆว่ามันเป็นจากความจุนจ้านของจ๋าเองด้วยความที่ว่าจ๋าเนี่ย เหมือนแบบ ศึกษาเรื่องการลงทุนด้วยตัวเองเนาะตอนแรกเราก็แบบไม่รู้อะไรเลยแบบเฮ้ยจะไปเริ่มที่ไหนอะไรยังไงเวลาฟังคลิปการลงทุนเหมือนฟังภาษาต่างดาวอันนี้แปลว่าอะไรอะไรอะไรอย่างเงี้ย มันมันยากมากเพราะว่าเราไม่มีเพื่อนไม่มีคนรู้จักในวงการลงทุนเลยแล้วกว่าเราจะรู้เรื่องได้มันก็ไม่ง่ายทีนี้พอเรา เราพอเริ่มรู้แล้วเราก็แบบเฮ้ยเข้าใจหัวอกของนักลงทุนมือใหม่ที่ว่าเขาไม่รู้จะปรึกษาใครไม่รู้จะเริ่มที่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะจ๋าก็เลยเวลามีไลฟ์ของ Jitta Wealth จ๋าก็เลยเข้าไปช่วยตอบคำถามด้วยความที่ว่าอย่างที่บอกว่าก่อนลงทุนกับ Jitta Wealth จ๋าก็ศึกษาทุกอย่างมาเป็นอย่างดีเนาะอ่านเว็บทุกหน้าทุกบรรทัดอะไรอย่างเงี้ยถามไลน์ไปถามนู่นถามนี่ถามนั่นก็คิดว่าอ่ะตัวเองก็มีความรู้ความเข้าใจดีในระดับหนึ่งแล้วก็ นั่นแหละพอ Jitta Wealth มีไลน์จ๋าก็เข้าไปช่วยตอบคำถามแบบนักลงทุนซึ่งตอนนั้นแบบเป็นที่ได้มารู้ตอนเข้ามาทำทำงานแล้วว่าทีมงานหลังบ้านตอนนั้นเขาอึ้งกันมากว่าคนนี้เป็นใครมาจากไหนตอบคำถามได้เร็วแล้วก็เป๊ะ มากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็นั่นแหละอะแล้วก็มี Jitta Wealth ก็มีเว็บอ่ากรุ๊ปจ๋าก็เข้าไปช่วยตอบคำถามในกรุ๊ปอีกอะไรเงี้ยจนวันหนึ่งค่ะก็มี inbox เข้ามาทาง Facebook นะคะก็มาชวนให้ไปทำงานด้วยอะค่ะก็ตอนแรกที่โดนชวนเข้ามาทำงานก็ ก็เรียกว่าก็ก็ก็รู้สึกแบบ หุยบริษัทระดับนี้เข้ามาทาบทามให้เราเข้าไปทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ตื่นเต้นมากค่ะเพราะว่า เราก็รู้สึกว่าเออบริษัทนี้มีแต่คนเก่งๆเนาะแล้วก็ มันก็เป็นแบบเพื่อนก็ส่งมาให้ดูแล้วก็แบบเล่าให้เพื่อนฟังว่าเออเนี่ย Jitta Wealth มาชวนให้ทำงานอะไรเงี้ยเพื่อนก็ส่งมาให้ดูว่าแบบเนี่ย Jitta Wealth เป็นโพนี่ฟินเทคเลยนะแล้วเราก็มีเพื่อนที่เป็นนักลงทุน Jitta Wealth ด้วยกันเราก็เล่าให้เขาฟังเขาก็แบบเฮ้ยตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยคอยแบบเรียกว่าช่วยเลือกชุดว่าแบบจะใส่ชุดไหนในการสัมภาษณ์แล้วเขาก็ส่งบทความของ Jitta Wealth มาให้อ่านอย่าลืมนะจะต้องพูดเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้ตอนสัมภาษณ์ด้วยนะก็แบบเรียกว่าในกลุ่มเพื่อนนักลงทุนตอนนั้นก็แบบตื่นเต้นกันมากๆค่ะแล้วการที่เราแบบได้เข้ามาร่วมใน Dream Team เนี่ยมันมันเป็นเกียรติมากๆเลยแล้วเราก็คิดว่าในการทำงานที่ในองค์กรที่เต็มไปด้วยคนเก่งๆเนี่ยจะต้องแบบทำให้เราได้พัฒนาความสามารถศักยภาพของเราขึ้นอีกแน่นอนก็ดีใจค่ะ พอเรารู้สึกว่าเออเนี่ย มีนักลงทุนมือใหม่มากมายที่แบบไม่รู้ว่าจะเริ่มการลงทุนที่ตรงไหนแล้วเราก็ ศึกษาแล้วก็เข้าใจ Jitta Wealth และเป็นอย่างดี แล้วก็เข้าใจเรื่องการลงทุนดีในระดับหนึ่งเราก็รู้สึกว่าเราก็อยากจะช่วยเหลือนักลงทุนโดยการนี่แหละค่ะเพราะว่าเราเข้าใจเราเราสามารถที่จะเรียกว่าอะไรตอบคำถามได้อย่างใจเย็นหรือว่าเรารู้ความต้องการของนักลงทุนว่าอะไรคือสิ่งที่นักลงทุนไม่รู้อะไรคือสิ่งที่นักลงทุนไม่เข้าใจอะไรคือสิ่งที่นักลงทุนสงสัยคือนักลงทุนมือใหม่อะค่ะเราก็รู้สึกว่าเราอะเข้าใจหัวอกเขาเป็นอย่างดีก็เลยอยากเข้ามาช่วยเหลือนักลงทุนตรงนี้ซึ่งในการทำงานตรงนี้นะคะอยากจะบอกเลยจากใจค่ะว่าจ๋าเป็นตัวแทนของนักลงทุนมากกว่าที่จะเป็นพนักงานของ Jitta Wealth นะคะด้วยความที่อย่างที่บอกว่าจ๋าเองอะก็เริ่มจากการเป็นลูกค้าเหมือนกับทุกคน พอร์ตจ๋ากว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็อยู่ใน Jitta Wealth เพราะฉะนั้นจ๋าก็เข้าใจดีค่ะว่าความต้องการของทุกคนเป็นยังไงความ สงสัยเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นน่ะไม่ต้องห่วงจ๋าเนี่ยจะสู้เพื่อให้นักลงทุนทุกคนได้สิ่งที่นักลงทุนต้องการและก็ เป็นประโยชน์กับนักลงทุนทุกคนอย่างแน่นอนค่ะปกป้องผลประโยชน์ทุกคนแน่นอนไม่ต้องห่วงสู้สู้สู้เพื่อนักลงทุนสู้
เฮ้
<laughs> ก็พูดกันตรงๆจากใจเลยนะคะตอนที่เราเป็นลูกค้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย <laughs> เราก็ยังไม่ได้เชื่อใจ Jitta Wealth แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะก็เราก็รู้สึกว่าเออเขาก็เป็นบริษัทบริษัทหนึ่งเขาก็ต้องแบบ เรียกอะไรคำนึงถึงผลประโยชน์ถึงกำไรของบริษัทมาเป็นอันดับแรกอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอได้มาทำงานที่นี่ก็พูดเลยว่าเชื่อมั่นแบบมาเชื่อมั่นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เชื่อมั่นแบบเชื่อมั่นแบบเชื่อมั่นอะดูแววตาสิเชื่อมั่น <laughs> แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะว่าอ่ะเราได้มาเห็นเบื้องหลังการทำงานเราเห็นว่าทุกๆคนแบบตั้งใจทำงานกันแค่ไหนอดหลับอดนอนเข้าโรงพยาบาลแบบสลับแปะมือกันอะไรอย่างเงี้ยก็คือเราตั้งใจทำงานกันจริงๆแล้วก็สำคัญที่สุดก็คือพี่เผ่าอะค่ะมันเป็นแบบ เรียกว่าอะไรพันธกิจหลักของบริษัทเลยที่ทุกครั้งมีการประชุมเราจะมีการประชุมประจำบริษัทกันเดือนละหนึ่งครั้งนะคะทุกครั้งในการประชุม พี่เผ่าเนี่ยก็จะไม่เคยพูดว่าแบบเราต้องเน้นกำไรมาก่อนเป็นอันดับแรกนู่นนี่นั่นทุกครั้งที่พี่เผ่าพูดก็คือเราต้องช่วยเหลือนักลงทุนก่อนเราต้องทำเพื่อนักลงทุน กำไรของเราตอนนี้ยังไม่ได้ไม่เป็นไรแต่เราต้องพิสูจน์ตัวเราให้นักลงทุนเห็นว่าเราช่วยเหลือเขาได้จริงว่าเราดีจริง ตอนนี้เราจะขาดทุนก็ไม่เป็นไรแต่ว่าสุดท้ายแล้วเมื่อเราช่วยเหลือนักลงทุนได้เราพิสูจน์ตัวเองได้ผลลัพธ์ออกมา แล้วนักลงทุนเชื่อมั่นในตัวเราไว้ใจเราบอกต่อเรา แล้วเมื่อนั้นกำไรก็จะกลับมาหาเราเองคือแบบเป็นอะไรที่แบบ ทัชมากอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออเนี่ยนี่แหละคือความตั้งใจจริงของ Jitta Wealth แล้วก็ทำให้แบบเชื่อมั่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอะค่ะ มันก็จะมีไปเหมือนคำคมคำคมหนึ่งที่พี่อ้อพี่เผ่ามักจะเอามาใช้อวยพรกับพนักงานในงานวันเกิดนะคะแล้วก็แบบเป็นคำอวยพรในงานปีใหม่ด้วยอะไรด้วยซึ่งคำคมนั้นก็คือ อย่าหวังว่างานจะง่ายขึ้นแต่ให้หวังว่าคุณจะเก่งขึ้น อย่าหวังว่าปัญหาจะลดลงแต่จงหวังว่าคุณจะมีทักษะที่มากขึ้น อย่าหวังว่าอุปสรรคจะลดลงแต่จงหวังว่าคุณจะมีปัญญาที่เพิ่มขึ้น อืม <laughs> ก็นั่นแหละค่ะจริงๆต้องบอกว่าคำคมเนี้ยจะเขียนใส่กระดาษแล้วก็แปะไว้ข้างหลังโต๊ะคอมด้วยค่ะเวลาที่เรารู้สึก เหนื่อยกับการทำงาน <laughs> เราอ่านอันนี้เราก็รู้สึกมีกำลังใจเฮ้ยเราต้องเก่งขึ้นเราต้องมีสติปัญญามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอืมนอกจากนั้นเนี่ยจ๋าก็เคยคุยกับเพื่อนร่วมงานถามเหตุผลว่าเออทำไมแต่ละคนถึงเลือกมาทำงานที่ Jitta Wealth ซึ่งหลายๆคนเขาก็บอกว่าที่เลือกมาทำงานที่ Jitta Wealth เนี่ยก็เพราะว่าอยากช่วยเหลือนักลงทุน บางคนเขาก็เล่าว่าแบบเนี่ยมาทำงานที่นี่นะแต่ว่ามีคนมาขอซื้อตัวเขาไปแต่เขาก็ตัดสินใจที่จะไม่ไปเพราะว่าเขารู้สึกว่าความต้องการที่จะช่วยนักลงทุนของเขาตรงนี้มันยังมีอยู่คือเหมือนแบบผลประโยชน์ที่อื่นไม่สำคัญเท่าความตั้งใจที่ฉันจะช่วยนักลงทุนที่นี่ก็เลยรู้สึกว่าแบบเออเนี่ยนะ โคตรโคตรเชื่อมั่นใน Jitta Wealth เลยถึงได้บอกว่าตอนนี้ก็ยังเติมเงินอยู่แต่กับ Jitta Wealth อะค่ะไม่ได้เติมเงินพอร์ตอื่นเลย <laughs> อีกเหตุผลหนึ่งนอกเหนือจากนั้นก็คือ ในฐานะที่พอเรามาทำงานตรงนี้อะแล้วเราก็รู้เลยว่าพี่เผ่าตั้งใจรับฟังความคิดเห็นจากทุกๆคนจริงๆเพราะว่าอย่างจ๋าเนี่ยเวลามีคำถามหรือความต้องการอะไรที่ได้รับมาจากนักลงทุนหลายครั้งจ๋าก็จะส่งข้อความส่วนตัวไปหาพี่เผ่าเลย พี่เผ่าคะมีคำถามนักลงทุนอันนี้พี่เผ่าคะอันนี้มีความต้องการของนักลงทุนอันนี้ซึ่งทุกครั้งพี่เผ่าก็แบบภายในระยะเวลาอันรวดเร็วนะไม่ใช่แบบยาวนานเป็นสัปดาห์นะภายในแบบวันเดียวอะไรอย่างเงี้ยพี่เผ่าก็จะตอบคำถามที่นักลงทุนสงสัยมาผ่านทางจ๋าให้จ๋าเอาไปตอบนักลงทุนอีกทีหรือว่าอะพอนักลงทุนสนใจแบบสมมติเช่นอยากให้มี แบบนั้นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยจ๋าก็เอาไปบอกพี่เผ่าพี่เผ่าก็จะเหมือนรับฟังแล้วก็พิจารณาเหมือนอย่างเวลาเจอตัวอย่างเงี้ยเราก็เข้าไปคุยกับพี่เผ่าโดยตรงได้มีคำถามอะไรที่เราสงสัยอยู่เราก็ถามพี่เผ่าก็แบบอธิบายอธิบายอธิบายแบบตั้งใจอธิบายอธิบายอย่างใจเย็นอธิบายละเอียดทุกครั้งแบบเป็นอย่างดีก็เลยรู้สึกว่าเออเนี่ยนะเขาเข้าถึงได้ซึ่งแบบยากมากที่เราจะเข้าถึงแบบ ซี อี โอ บริษัทได้แบบใกล้ชิดขนาดนี้ที่เขาจะใส่ใจในทุกคำถามในทุกความต้องการของนักลงทุนแบบนี้อะค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ Jitta Wealth ให้ความสำคัญมาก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 เป็นอันดับหนึ่งเลยก็คือนักลงทุนค่ะนักลงทุนต้องมาก่อนผลประโยชน์ของนักลงทุนต้องมาเป็นอันดับหนึ่งค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็คือมุมมองของจ๋าค่ะจากที่ก่อนหน้านี้เป็นลูกลูกค้านะคะแล้วก็ได้เลื่อนขั้นมาเป็นลูกจ้างของ Jitta Wealth ค่ะ ก็สามารถเข้าไปที่กลุ่ม Jitta Wealth Official ได้เลยนะคะ หรือว่าดูที่คอมเมนต์ด้านล่างค่ะ เดี๋ยวจ๋าก็จะมา <laughs> แปะวาร์ปให้ให้ทุกคนเข้าไปในกลุ่มกันนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนเข้ามาติดตาม เพราะว่าจะมี ข่าวสารความรู้ดีๆ mindset ดีๆ มีเพื่อนนักลงทุนที่น่ารักที่คอยช่วยตอบคำถาม แล้วก็เป็น กำลังใจให้กับทุกๆคนอยู่ค่ะอ๋อ ก่อนเข้ากลุ่มอย่าลืม อย่าลืมเด็ดขาด ตอบคำถาม สาม ข้อนะคะ ตอบให้ครบทั้ง สาม ข้อ ถ้าคุณตอบคำถามไม่ครบ คุณก็จะไม่ได้เข้ากลุ่มค่ะ เพราะว่าเราต้องการสมาชิกที่มีคุณภาพที่จะเข้ามาอยู่ในกลุ่มนี้นะคะ ซึ่งก็จ๋าอีกนั่นแหละค่ะที่เป็นคนตรวจ บอกแล้วว่าหน้าที่เราเนี่ยไม่ได้แค่แบบว่านั่งรอคำถามนะคะ หน้าที่เราเยอะมากค่ะ แล้วพบกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย ดีใจอะไรขนาดนั้น
ครับโอเคเรียบร้อยจบครับ